ครับผมมาทำน้ำจิ้มกันเนาะ น้ำจิ้มรสเด็ดวันนี้มีพริกครับผม พริก กระเทียม ทำน้ำจิ้มไปกินก็หนึ่งไก่ครับผม สูตรแต่ละคนไม่เหมือนกันครับผมรากผักชีครับผม เนาะแต่วันนี้ครับผมมีพริกไทยพริกไทยเม็ดถ้ามีก็จะดีเหมือนกันครับผม เสร็จแล้วโขลกครับผม โขลกให้ละเอียดครับ ได้ที่แล้วครับผมละเอียดแล้วเนาะ เราก็จะมาปรุงเครื่องกันครับผมเราจะมีอะไรเนาะ ดูละเอียดแล้วเอาแค่นี้ก็พอครับไม่ต้องเอาละเอียดมากเนาะ มะนาว มือ เปรี้ยวปากครับผมน้ำลายไหลแล้ว นี่ครับใส่สองซี่แล้วครับผมมะนาว มะนาวผมที่ขาดไม่ได้คือครับผมนี่ ผงนัวครับผมใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลายครับผม น้ำปลา น้ำปลาน้อยหนึ่ง นี่นะครับผม ปลา อาจจะใส่หลายๆอย่างเนาะครับแต่ไม่ไม่ได้เห็นนะ ตามสูตรใครสูตรมันครับผม ตามคนชอบเนาะนี่ครับผม เสร็จแล้วตักใส่ ถ้วยก่อนไว้ก่อนครับผม เราก็มาล้างไก่ ไก่นี่เป็นไก่ที่หนึ่งแล้วครับผมแกงให้แล้ว มาอุ่นครับผม ไก่ หนึ่งไว้แล้วครับผมมาอุ่น เสร็จแล้วเราก็จะไป ตั้งไฟแล้ว นี่ครับผม ตัวใหญ่นะไก่เป็นไก่ไก่บ้านนะครับ ไก่บ้านนะครับผม เราก็มาตั้ง รอปิดฝาครับผมรอครับผม เราก็จะรอก่อน เวลาผ่านไป เร็วเหมือนโกหกครับผม ได้ที่แล้วครับผม สวยงามครับผมเห็นไหมร้อนเลย เดี๋ยวเราจะตักออกแล้วครับผมนี่ไง ต้องเอาจานรองครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ครับผมนี่นะ น้ำจิ้มที่เราทำไว้ครับผม ปีกไก่ก่อนโห โอ้ร้อนครับผมร้อนร้อนอยู่เนาะออกจากหม้อมาใหม่ๆครับผม ร้อนครับผม นี่ครับผมโอ้ยเนื้อสวยงาม มาครับผมทานด้วยกันสวัสดีครับ